สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านครับผม พบกับเจอกับถนอมศักดิ์ Channel เช่นเคยครับ EP นี้นะครับผม พอดีมีโอกาสผ่านมาแถววัดคลองภูนะครับ วัดคลองภูเขาคิชฌกูฏนะครับ จันทบุรีนะครับ มีงานสีดำนะครับผม พอดีเห็นต้นสวนทุเรียนแถวนี้เยอะก็เลย เอามาฝาก FC ทุกคนทุกท่านนะครับ เนี่ยไปดูด้วยกันครับผม ครับผมทุเรียนหมอนทองนะครับ กำลังจะออกลูกเลยครับ เต็มต้นเลยเนี่ยอย่างดกเลยครับคุณผู้ชม นะครับ นี่เลยฮะ ต้นนี้อย่างสวยเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดูซูมให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนู่นนะ จากโคนลงมาเดี๋ยวไล่จากโคนมาเลยนะดูเลยครับ โอ้โหสวยมากครับ นี่เลยฮะ ดูนะครับ อย่างสวยครับต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ มีเชือกโยงกันป้องกันกิ่งหักด้วยนะครับป้องกันกิ่งหักด้วย นะ นี่เลยครับผม อย่างสวยอย่างสวย อยากจะมีไว้หลังบ้านแบบนี้สักต้นนะครับ อยากจะมีไว้ที่หลังบ้าน สักต้นนะครับ นี่เลย โอ้โหอย่างสวยครับพอดีได้มีโอกาส นะครับ ได้มีโอกาส เห็นต้นทุเรียนที่สวย ก็เลย เอาคลิปมาฝากนะครับ คนทุกท่านครับครับผม นี่นะฮะ แล้วก็นู่นนะเมษาพฤษภาโน่นแล้วมั้งครับน่าจะได้ ตัดอะไรประมาณนี้ครับนะฮะ นี่นะครับอย่างสวยครับถือว่าต้นเยอะนะครับผมนี่ ต้นเยอะอยู่เลยนะครับผม ครับผม พาชมสวน เพลินๆครับเห็นต้นทุเรียนอดทำคลิปไม่ได้ครับนะฮะเดี๋ยว พาให้ดูด้านนี้กำลังขึ้นนะครับนี่ กำลังขึ้นกำลังขึ้นต้นนี้กำลังขึ้น แกปลูกแซมไว้นะครับก็ไม่รู้ว่าสวนใครนะ มันอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็เลย ถือโอกาส ได้ทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะครับนี่ ดูหัวกำลังสวยๆนะครับจ่อลูกนี่ครับ งามๆนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สวนทุเรียนขี่รถผ่านมาสวนทุเรียนเยอะมากครับคุณผู้ชม สวนทุเรียนเยอะมากเลยด้านนู้นใช่หมดเลยครับ ไปด้านนู้นนะครับนะครับ ต้นพุ่มทรงพุ่มสวยๆครับคุณผู้ชม ทรงพุ่มสวยๆมากนะครับ แกก็มีมะพร้าวน้ำหอมปะปนด้วยนะนี่ มีมะพร้าวน้ำหอมปะปนเข้ามาด้วย นะครับ โอ้โห แต่ตัวนี้สวยมากครับลูก ตัวนี้สวยมากนี่เลย สวยงามมากครับผม เรามาซื้อทุเรียนแล้วเนี่ย คลิปที่แล้วเราไปชมสวนต้นทุเรียนกัน นี่ครับ ลูกใหญ่ๆเลยครับผม นี่ฮะ โอ้โห อ้าวมะปรางไหน ได้อะไรไหมเนี่ยเหรอโอ้โห น่ากินน่ากินน่ากิน <laughs> เดี๋ยวครับมีสละก็มีนะสละนะครับ แล้วก็มีมะปรางห้อยอยู่ นะครับมะม่วงเฮ้ยมะปรางอยู่นี่ไม่ใช่ <laughs> นะครับนี่เลยแวะซื้อกัน มีฟักทองก็มีนะครับคุณผู้ชม เป็นซุ้มของฝากครับมีทุเรียนทอดก็มีครับเนี่ย ทุเรียนทอดก็มีนะครับของฝากของเรา โอ้โหเยอะแยะเลยครับผม ด้านนี้ก็เป็นพวกสละอะไรนะครับนี่เลยฮะ แวะซื้อกันนะครับผม เยอะแยะมากมายเลยโอ้โหเอ้ามาปลากินโชว์เลย มาปลากินโชว์เลยลูก โอ้โหของชอบของโปรดเลยนะครับเนี่ย ของโปรดของน้องมะปรางอ๋อโห เป็นไงรสชาติ อร่อยโอ้โห โอเคครับผม ก็ลาไปกับลูกทุเรียนกันเลยนะเรามา อุดหนุนทุเรียนแม่ค้ากันนะครับผมนี่แหละอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปใหม่ๆต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ